สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเช่าอาถรรพ์ครับ บ้านเช่าที่มีผีสิง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณออนครับ คุณออนเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ แล้วก็มีน้องสาวหนึ่งคน กำลัง เรียนพยาบาลเหมือนกัน แล้วก็ต้องดูแลแม่ที่ป่วยกระสอบกระแสนะครับ ไม่สามารถทำงานได้ ความจริงเรื่องเงินเดือนของพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่า ตัวคุณออนเนี่ยเหนื่อยล้าเกินไปจากการเดินทาง เนื่องจากบ้านพัก ที่เป็นบ้านของคุณออนจริงๆเลยนะครับ กับโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลกันนะครับ ไปกลับเนี่ย รวมๆกันแล้วเกือบๆ200กิโล นะครับ คุณออนก็เลยปรึกษากับคุณแม่ว่า แม่เราย้ายบ้านไหม ไปหาเช่าบ้านที่มันใกล้โรงพยาบาลหน่อย อย่างน้อยเนี่ยออนจะได้ กลับมาพักผ่อนได้เต็มที่นะครับ ไอ้ครั้นจะพักห้องพักของโรงพยาบาล เหมือนที่พยาบาลเขาทำทั่วๆไปเนี่ย ก็เป็นห่วงแม่อีก เพราะว่าแม่ป่วย น้องสาวก็ถ้าไม่ได้วันหยุด ถ้าไม่เป็นวันหยุดเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้น หลักๆเลยเนี่ย คุณออนก็จะต้องดูแลทั้งคนป่วยแล้วก็คุณแม่ด้วย ฝ่ายคุณแม่เองก็ถามนะครับว่าถ้าไปเช่าบ้านอยู่ หรือว่าไปอยู่ที่ใหม่แล้วบ้านหลังเก่าล่ะ คุณออนก็เสนอแบบนี้ครับว่าไปหาบ้านเช่าให้ได้ก่อน ถ้าอยู่ได้แล้วมันถูกใจเนี่ย คุณออนจะประกาศขายบ้านพร้อมที่ดิน ผืนนี้นะครับ ที่อยู่กันปัจจุบัน เพราะว่าตัวคุณออนเองแล้วเนี่ยลึกๆไม่ได้อยากอยู่บ้านหลังนั้นสักเท่าไหร่ เนื่องจากเคยมีภาพจำที่มันไม่ดีนะครับ เพราะว่าพ่อของคุณออนเนี่ย ฆ่าตัวตายที่บ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็คุณออนเนี่ยก็เห็นกับตาเลย ตอนที่เจ้าหน้าที่เขากู้ร่างของพ่อของคุณออนลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ที่อยู่มาจนถึงทุกวันเนี้ย ตั้งแต่พ่อตายตอนมัธยมต้น ก็ฝืนทนอดทนมามากแล้วนะครับ คุณออนก็อยากจะทิ้งชีวิตเก่าๆ และอย่างน้อยมันก็มีดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ย่นระยะทางในการไปทำงานแล้วก็เพิ่มเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วย คุณแม่ของคุณออนก็ตามใจลูกสาวในเมื่อลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็ตามใจ ว่าจะตัดสินใจยังไงก็แล้วกัน ก็เคารพการตัดสินใจนะครับ คุณออนก็นำเรื่องนี้ไปคุยกับน้องสาวที่เรียนพยาบาลด้วยเหมือนกันน้องสาวก็เห็นดีด้วยนะครับเพราะว่า ตัวน้องสาวเองก็เป็นห่วงแม่อยู่เหมือนกันหลายครั้งที่อยากจะ หยุดเรียนเพื่อมาดูแลแม่ นะครับแต่ว่าแม่ของคุณออนเนี่ยก็ใจสู้ ถึงจะทำงานไม่ได้ถึงจะป่วยเนี่ยแต่ก็ ไม่อยากเป็นภาระให้กับลูกสาวเพราะว่ารู้ว่าอนาคตของลูกสาว สำคัญกว่าชีวิตของตัวเองซึ่งมันเหลืออยู่อีกไม่นาน ทีนี้ครับคุณออนก็ไปปรึกษากับ รุ่นพี่พยาบาล ว่าช่วยหาบ้านเช่า ที่เป็นบ้านที่เป็นบ้านทั้งหลังนะครับไม่ใช่แค่ห้องเช่าหรือคอนโดให้หน่อยได้ไหมที่มันใกล้ๆโรงพยาบาลหน่อยไม่ต้องติดโรงพยาบาลเลยก็ได้แต่ขอให้ มันใกล้กว่าปัจจุบัน เพราะว่าการอยู่หอพักอยู่คอนโดอะไรเงี้ยมันไม่สะดวก เพราะบางครั้งเนี่ย อาจจะมีการทำกับข้าวกับ ปลานะครับหรือว่ามีการส่งเสียงดังจากทั้งห้องตัวเองและห้องข้างๆเนี่ย มันไม่สะดวกในการอยู่ไม่สะดวกใจนะครับแล้วก็อีกอย่างคือแม่ของคุณออนป่วยด้วย เพราะฉะนั้นเสียงรบกวนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ มีผลกระทบกับคนป่วย หลักๆเลยล่ะครับ ทีเนี้ยก็ไปหาเรื่อยๆแหละที่นั่นที่นี่ก็ไม่ได้สักที นะครับ จนกระทั่ง คุณออนไปเห็นบ้านไม้หลังหนึ่ง ติดป้ายไว้ว่าให้เช่านะครับอยู่ท้ายซอยเลยอยู่ห่างจากหลังโรงพยาบาลเนี่ยไม่ถึงครึ่งกิโล แต่ว่าเป็นป้ายที่ติดไว้เนี่ยมันเก่ามากเลยนะครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยยังใหม่อยู่เลยหมด หญ้าก็ตัดไว้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างดูสะอาดตาไปหมดดูพร้อมอยู่ไปหมดเลยแต่ป้ายมันเก่าแล้วก็ พอคุณออนไปยืนดูเนี่ย ก็มีชาวบ้าน ที่อยู่บ้านข้างๆบ้านหลังนั้นน่ะ ชะเง้อมองนะครับ คุณออนทำท่าทางเหมือนจะโทรหาเบอร์โทรในป้ายน่ะ ก็มีป้าคนนึงมาถามว่าหนูจะเช่าบ้านเหรอ คุณออนก็บอกว่าใช่ค่ะ ทีนี้ป้าเขาก็ถามว่าหนูจะอยู่ได้เหรอบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านผีสิงนะอ้าวเปิดประเด็นมาแบบนี้เลยนะครับ คุณออนก็ถามแหละว่ามันยังไงกัน ป้าคนนั้นเขาบอกว่าผู้เช่าคนก่อนซึ่งก็นานมาแล้วนะครับหลายปีมาละที่เคยเช่าบ้านหลังนี้ไว้เนี่ย เป็นคนทรงเจ้าเข้าผีครับ แล้วก็ทุกครั้งก็จะมีการทำพิธีมีการไล่ผีมีการปัดเสนียดจังไรออกจากคนป่วยแล้วก็มันก็ไม่ไปไหนหรอกมันก็ลงอยู่ที่บ้านนี่แหละ แล้วอยู่ดีๆไอ้คนทรงเจ้าเข้าผีคนที่เช่าคนเก่าเนี่ยก็ตายคาบ้านเลย พอทีเนี้ย ทางเจ้าของบ้านเขาก็จัดการเรื่องคดีความเรื่องอะไรเรียบร้อยก็ รีโนเวทบ้านใหม่แล้วก็เปิดให้เช่า ใครมาเช่าก็อยู่ได้ไม่เกินเดือนไม่เกินอาทิตย์ด้วยซ้ำบางครั้ง ก็ต้องย้ายออกไปเพราะว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าผีดุมาก ผีมีอยู่ทุกที่เลยนะครับ คุณออนถามว่ากลัวไหมกลัว เชื่อเรื่องผีไหมเชื่อ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับ สิ่งที่จะได้จากบ้านหลังนี้นะครับคือมัน ในเรื่องของระยะเวลา ในการไปทำงานเนี่ย มันสั้นกว่านะครับสั้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ คุณออนก็จะไม่เหนื่อยด้วย ก็ลองเอามาชั่งน้ำหนักกันดูแล้วมันก็ โอเค มันก็ต้องทนอยู่อะ เรื่องผีเรื่องสางก็ใช้หาวิธีจัดการเอาทีหลังก็ได้ ในเมื่อป้าเขาได้ยินคุณออนว่าแบบนั้นก็แล้วแต่หนูเลยคนก็เลยโทรหาเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็ตกลงเรื่องราคาค่าเช่า ซึ่งค่าเช่าในแต่ละเดือนเนี่ย ราคาถือว่าไม่ถูกหรือว่าไม่แพงจนเกินไป คุณออนจ่ายได้สบายนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ ในบ้านหลังเนี้ยมันตั้งอยู่แทบจะใจกลางชุมชนเลยด้วย มีร้านสะดวกซื้อ ที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีตลาดเช้ามีตลาดเย็นคุณออนมองแล้วว่าความเป็นอยู่เนี่ยดีกว่าที่เก่าแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเอามารวมๆกันแล้วเนี่ยมันหักลบกันกับเรื่องผี ไปได้เยอะทีเดียวแทบจะทำให้ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลยด้วยซ้ำก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านหลังนั้นนะครับแล้วก็กลับไปบอกแม่ จัดการ หาวันลาแล้วก็จ้างรถขนของมา อยู่นะครับ ทีเนี้ย อยู่ๆไปเนี่ยมันก็ เริ่มมีปัญหาละเพราะว่าคุณออนเนี่ย เป็นคนขยันบางครั้งก็จะ ควงเวรควงกะอะไรของพยาบาลนะครับแล้วก็ต้องอยู่กลางคืนด้วยในวันที่น้องสาวเขาได้วันหยุดแล้วกลับบ้าน แล้วเมื่อคุณออนกลับมาที่บ้านพักเนี่ย น้องสาวจะบอกตลอดเลยว่า ทุกๆคืนเนี่ยจะเห็นคนเดินเพ่นพ่านเต็มบ้านไปหมดเลยแต่คนที่เดินเนี่ย ชัดเจนแล้วว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วแน่ๆ เพราะบางคนไม่มีหัวนะครับบางคนไส้ไหล บางคนมาในสภาพที่เน่าเปื่อยหรือว่าบางคนเนี่ย ตัวดำเหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากเตาเผาใหม่ๆแล้วก็จะเดินวนรอบบ้าน สุดท้ายก็จะไปหยุดยืนมองแม่คุณออน นะครับโดยที่แม่คุณออนเนี่ยไม่รู้ตัวอะไรเลยนะครับ ตัวน้องสาวคุณออนเนี่ยเห็น และก็กลัวมากก็เลยแนะนำคุณออนว่า ย้ายไหมถ้าไม่ย้ายก็หา วิธีแก้ไม่อย่างนั้น กลัวว่าแม่จะเป็นอะไรไปสักวันหนึ่งนะครับเพราะแม่ของคุณออนเนี่ยป่วยก็รู้กันอยู่ว่าคนป่วยเนี่ยทั้งจิตใจและร่างกายจะอ่อนแอ คุณออนก็เลย มันย้ายไม่ได้เนาะเพราะว่ามันสะดวกทุกอย่างแล้วนะตอนนี้มันลงตัวแล้วก็เลยใช้วิธีการเอาพระพุทธรูปนะครับนิมนต์มาเช่ามาจากที่วัด มาตั้งไว้ที่หัวนอนแม่นะครับแล้วก็ซื้อหิ้งมาเลย ซื้อหิ้ง ไม่ใช่หิ้งเขาเรียก โต๊ะหมู่บูชามาตั้งไว้เลย มีดอกไม้ธูปเทียนอะไรพร้อมแล้วก็บอกแม่ว่าให้แม่สวดมนต์ด้วยให้น้องสวดมนต์ด้วยก็ เพื่อเพิ่มความเป็น เพื่อเพิ่มบารมีให้ตัวเองเพิ่มกุศลให้ตัวเองอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็หวังว่ากุศลที่เราแผ่ไปเนี่ย ที่คุณออน แม่คุณออนแล้วก็น้องสาวแผ่ไปเนี่ยมันจะถึงบรรดาผีที่อยู่ในบ้านนั้นทุกตัวทุกตนจะได้ไม่มารังควานกัน นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลครับ ถึงจะมีพระพุทธรูปมาก็ตาม ไม่ได้เจอเวลาเดิน อยู่บนบ้านในตอนกลางคืน ก็จะไปเจออยู่ตามมุมอื่นนะครับ บางครั้งโผล่มากลางวันก็มี ตัวคุณออนไม่เจอนะครับน้องสาวเจอแม่เจอจนกระทั่ง ตัวน้องสาวเนี่ยไม่อยากอยู่บ้านเลยพอได้วันหยุดก็อยาก ห่วงแม่ก็ห่วงเลย พยายามหาข้ออ้างทุกวิถีทางนะครับ ที่จะไม่ต้องกลับบ้านหรือว่าพาแม่ออกไปข้างนอกนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยจิตตกไปแล้วนะครับ ส่วนแม่คุณออนเนี่ยก็เจอเหมือนกันนะครับจนจิตตกเลยเหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งเข้าห้องน้ำอยู่เปิดประตูออกมา เจอคนหน้าตาน่ากลัวที่เป็น ศพเละๆก็มีหรือว่าคนหน้าตาทะมึงทึงพุ่งเข้ามาเหมือนจะบีบคอแล้วก็หายไปก็มีแล้วมันทำให้แม่ของคุณออนพังงะ หงายหลังออกไปหัวเกือบฟาดกับอ่างน้ำก็หลายครั้ง ก็เอามาปรึกษากับคุณออน คุณออนก็ ทำยังไงดี เอาพระมาไว้ในบ้านแล้วก็ยังไม่ได้ผลงั้นก็ต้องทำบุญ นะครับก็นิมนต์พระมาวันหยุดนิมนต์พระมาเลยทำบุญปัดกวาดปัดรังควานล้างซวยมันทั้งบ้านเลย พระที่มา ทำบุญบอกว่า มันไม่ได้ผลมากนักหรอกเพราะว่า คนเช่าคนก่อน เขาเป็นหมอผีเป็นคนทรงเจ้าเข้าผี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำมา ในตลอดเวลาในที่เขามีชีวิตเนี่ย มันมีแต่เรื่องที่มันไม่ดีอะครับ ในการทำของใส่คนอื่นบ้างถึงแม้จะมีการปัดรังควานปัดเสนียดจังไรให้กับคนป่วยที่มาพึ่งพาตัวเองแต่ตัวเองก็ทำใส่คนอื่นเหมือนกัน มันก็เป็นกรรมเรื่อยๆ และสาเหตุการตายของหมอผีคนนั้นนะก็คือถูกของในตีกลับนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นวิญญาณที่มัน ร้ายกาจรุนแรงมีความแค้นรุนแรง นะครับแล้วก็ยังไม่เคยโผล่ออกมา ให้ใครเห็นที่เห็นเดินเพ่นพ่านที่เห็นทำให้ น้องสาวแล้วก็แม่คุณออนจิตตกเนี่ยเป็นแค่บริวารเท่านั้น ตัวต้นตอยังไม่โผล่ออกมาแล้วว่าและ หลวงพ่อเนี่ยบอกว่า เชื่อได้เลยว่าวันใดก็ตามที่ถึงเวลาที่เจ้าตัวจะโผล่ออกมาเนี่ย แม่ของคุณออนจะถูกเอาไปเป็นรายแรกเลยเพราะว่าป่วยอยู่ก่อนแล้วนะครับหลวงพ่อแนะนำเลยว่าวิธีแก้ที่ดีที่สุดคือย้ายออก นะครับ คุณออนก็พยายามเหลือเกินที่จะหาทางอยู่ที่บ้านหลังนั้นให้ได้นะครับก็คือ ไม่เชิงดื้อหรอกแต่ว่า เมื่อคิดถึงหลายๆอย่างนะครับมันลงตัวหมดแล้ว ถึงแม้บ้านที่ประกาศขายจะยังไม่ได้ขายก็เถอะแต่ว่า ตัวคุณออนก็ไม่อยากจะเหนื่อยเหมือนเดิมอีกนะครับ ในระหว่างนั้นก็หาบ้านเช่าใหม่ไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นห่วงแม่ส่วนแม่เนี่ยก็ให้กลับ ไปอยู่ที่บ้านเดิมก่อนแล้วก็ จ้างคนข้างบ้านดูแลเวลาน้องสาวกับคุณออนไม่อยู่ ตัวคุณออนอยู่ที่บ้านพักบ้านเช่าหลังใหม่ ส่วนน้องสาวเนี่ยไปอยู่ที่หอพัก ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณออนไม่เคยเจอเลยครับกระทั่ง คุณออนเนี่ยพักอยู่ที่บ้านหลังนั้นคนเดียวได้ครึ่งเดือนเท่านั้นเอง มันเป็นวันที่คุณออนเนี่ย มีประจำเดือนนะครับแล้วก็เป็นไข้ ทับฤดู ร่างกายเนี่ยป่วย ไปทำงานไม่ไหวก็เลยลางานแล้วก็นอนอยู่ที่บ้าน จังหวะที่กำลังนอนอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงเดิน ตึง ตึงตึงลงส้นเท้าหนักๆมา ตอนแรกนะครับในขณะที่สลึมสลืออยู่นะก็คิดลืมไปว่าตัวเองอยู่คนเดียวก็ เอ็ดให้น้องสาวคิดว่าเป็นน้องสาวว่าเดินสอนกี่ครั้งอย่าเดินลงส้นเท้า มันไม่ดีนะครับ พอพูดจบก็นึกขึ้นได้ว่าอยู่คนเดียวนี่หว่า น้องก็อยู่หอพักนะครับแม่ก็ไม่ได้อยู่ พอรู้ตัวหันกลับไปเนี่ยก็มีผู้ชายร่างท้วมนะครับสักยันต์เต็มตัวเลย หน้าตาดุพุ่งเข้ามาหาคุณอ่อนบีบคอนะครับมือข้างหนึ่งบีบคออีกข้างหนึ่งพยายามจะลวนลามคุณอ่อนนะครับ แล้วก็บอกว่ามึงสวยกูจะเอามึงไปเป็นเมีย มึงต้องมาเป็นเมียกู พยายามทำอยู่แบบนี้ แล้วยิ่งนานเข้านะครับแรงที่มันกดลงมาเนี่ย มันทำให้คุณอ่อนหายใจไม่ออกครับมันบีบคอแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วเบื้องหลังผู้ชายคนนั้นน่ะก็มีผีเต็มไปหมดเลยนะครับมันยิ่งทำให้คุณออนเนี่ยกลัวพอกลัวก็ ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับ มือก็ปัดป้องตัวเองไม่ได้ไอ้มือผู้ชายคนนั้นไอ้ข้างนี้ไม่ได้บีบคอก็จับตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อยนะครับพยายามลวนลาม สุดท้ายคุณออนนึกถึงพ่อนะครับนึกถึงพ่อถึงแม่ว่าช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยนะครับแม่ช่วยด้วย ไอ้คนที่ผู้ชายที่กำลังจะทำไม่ดีไม่ร้ายคุณออนและกำลังจะทำให้คุณออนตายเนี่ยจะฆ่าคุณออนเนี่ย ถูกเตะครับ ถูกเตะเข้าที่สีข้างเต็มๆเลยเตะจนกระเด็นเลย คุณออนเห็นก่อนที่จะเป็นลมจะสลบไปนะครับว่าคนที่มาช่วยนะคือพ่อคุณออนนั่นเอง แล้วก็พ่อคุณออนพอเตะผู้ชายคนนั้นได้ก็ไล่ทำร้ายผีที่มันกรูกันเข้ามานะครับเหมือนสู้กัน คนบอกว่าเหมือนในหนังเลย มีผีพ่อมาช่วยสู้กับผีตัวอื่นแล้วก็ชี้หน้าด่าว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวกูนะครับและก่อนที่คุณออนจะสลบไปเนี่ยพ่อก็หันมาบอกว่า ย้ายไปซะออกจากที่นี่ไปซะพ่อไม่ได้มาช่วยได้ตลอด นะครับหลังจากนั้นคุณออนก็สลบไป แล้วก็ตื่นขึ้นมาในช่วง เย็นๆหน่อย พอตื่นขึ้นมาตั้งตัวได้ก็รีบออกจากบ้านเลยไปพักอยู่กับ รุ่นพี่พยาบาลคนหนึ่งแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง นะครับ เล่าไปก็ร้องไห้ไปด้วยเพราะว่ามันจนปัญญามันหาทางออกไม่ได้ครั้งนี้เจอกับตัวเองมาแล้วที่มั่นใจว่าไม่ได้ฝันเลยคือบริเวณลำคอคุณออนเนี่ย มีรอยบีบชัดเจนนะครับแล้วก็ตามเนื้อตัวนะช้ำเป็นจ้ำๆเลย ทีเนี้ยพี่พยาบาลคนนั้นเขาก็สงสารแล้วครับ ก็เลย เขามีแฟนเป็นทหารเขาก็เลย ให้ช่วยหาบ้านพักของทหารให้หน่อย ซิกแซกให้หน่อยอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งก็ได้มา ได้บ้านพัก ของทหารมานะครับ โดยชื่อของรุ่นพี่พยาบาลคนนั้นแหละที่เขาแต่งงานกับทหารนั่นแหละ ก็ให้คุณออนแล้วก็ครอบครัวคุณออนเช่าอยู่ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากโรงพยาบาลมากนักแม้ จะใช้ระยะเวลาเดินทาง มากกว่าบ้านเช่าหลังใหม่นะครับ มากกว่าบ้านเช่าผีสิงเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังดีกว่า เพราะว่าบ้านนั้นนะไม่เคยมีคนตายแล้วก็ อยู่ในเขตของค่ายทหารมี เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองอยู่ คุณออนบอกว่าเข็ดแล้วครับกับ บ้านที่มันมีผีสิงทั้งที่เขาเตือนแล้วว่ามันไม่มีใครอยู่ได้เลย และทั้งน้องทั้งแม่เนี่ยก็ขอร้องแล้วให้ย้ายหรือว่าให้นั่นเถอะแต่ว่าคุณออนก็ ยังทู่ซีที่จะอยู่เพราะว่ามันใกล้นะครับต่อไปนี้เข็ดแล้วคุณออนบอก แล้วก็มั่นใจเลยว่าผีมันมี 100% แต่เดิมก็กลัวแล้วก็เชื่อแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่เคยเจอเคยเห็นสักที นะครับ แล้วก็นับแต่นั้นมาคุณออนก็พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็รวมถึงวิญญาณของคุณพ่อที่มาช่วยด้วยก็คิดว่าคุณพ่อยังคง ปกป้องคุ้มครองคุณออนอยู่และครอบครัวอยู่เรื่อยๆนะครับจนกว่าท่านจะหมดกรรมนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณออนนะครับแล้วก็บ้านเช่าผีสิงที่ เขาเตือนแล้วว่าอยู่ไม่ได้ นะครับมันอันตรายแต่คุณอรก็ยังอยู่ ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ ครั้งหน้าผมจะหา เรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง หรือว่าคุณผู้ฟังอยากฟังคลิปแบบไหนนะครับอยากฟังเรื่องราวแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องของผมด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ